Ooh, Wedisu.
ตอนใหม่มาแล้วค่ะทุกคน
Rabaza.
หลังจากที่แบบ
Grinoy Foibi Basu.
ปิดร้านเสร็จอะไรเสร็จนะคะ
Karenzi.
ก็กลับมาทำของขายใหม่
Sycapoosh Yikla.
แต่ว่าผู้ชายมาหาที่บ้านก็เลยแบบว่า
Yiba. Tringella.
Oh, lava!
ใช้เวลากับผู้ชายก่อนนะคะ แล้วก็ชวนกันไป กุ้งกิ้งกระหนุ่งกระหนิงที่
Mm.
ฝักบัวอาบน้ำ เพราะว่าเตียงมันนอนได้คนเดียว
Nibna.
พื้นที่บ้านมีน้อย โปรดใช้สอยอย่างประหยัด ก็เลยทำใน
Josazorb.
shower ในฝักบัวไปเลย
Brenka Pogan. Ooh.
เหนื่อยมาเลยจ้ะ
Uh-huh. Nip Shabney.
อุ๊ย ผู้ชายเก็บของให้ด้วยอะดูดีทุกคนเก็บกวาดทำความสะอาด เธออายเขาไหมเนี่ยอัญญา ผู้ชายแบบว่า บ้านเธอสกปรกนะ เดี๋ยวฉัน
Oh.
เก็บของให้ โอ้ตายแล้ว รู้สึกอายนิดนึง เขินเลยอะ
Fossimo, Valpim,
แต่ว่าแบบเอ้ยไอแซคน่ารักมากเลยอะ
Bonti. Pajero Umbra.
Nipta.
อันนี้ทำได้แค่นั่งคุยนะคะ
Fonti.
เพราะว่าเตียงมันเล็กน้อย อ่ะ เสร็จแล้วไอแซคบอกขอกลับบ้านก่อนเด้อ และทีนี้นะคะเราก็ไปเห็นว่าอัญญาเขาติดคำสาปนะคะ ติด curse คือแบบ ก็เลยต้องมาหาวิธีแก้นะคะ
Fribbe?
ก็
Oh, Ufa Taru.
ทุกคนจะเห็นว่ามันจะเป็นหนังสือสีเขียวนี้ใช่ไหมเนี่ย ถ้ามันมีหนังสือสีเขียวนี้ขึ้นแสดงว่าติดคำสาปนะคะ
Sidurp Zapsip?
ก็เลยมาคุยกับคนนี้ค่ะ เขาเป็นเจ้าของเจ้าสำนักแพทิโคนะคะ แล้วเราก็มาคุยกับเขาจนได้สูตร Curse Cleansing นะคะ ก็คือเป็นการแบบล้างคำสาป น้ำยาล้างคำสาป แต่ทีเนี้ยมันจะต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ วัตถุดิบทั้งหมด 4 อย่างนะคะ มีปลา Angel Fish อันนี้เราก็เลยให้อัญญามาตกปลานะคะ ตกไปเรื่อยๆนะคะ ตกไปเรื่อยๆแบบใด นอนแล้วเรียบร้อย แกตกปลาก่อน เดี๋ยวมาตกปลาสาว ตกปลาเหวย คือมันจะมีปลา Angel Fish มีแอปเปิล มีแมนเดรก แล้วก็มีหินอันนึงอะจำชื่อไม่ได้ ซิทรีน หรืออะไรสักอย่างประมาณเนี้ย ก็ตกต่อไปค่ะ เพราะว่ามันตกไม่ได้สักที แอปเปิลมันหาง่ายสุดนะ ก็คือไปซื้อจากคอมพิวเตอร์หรืออะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ ก็หาที่ตกไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเจอ Angelfish นะคะ โอ้ ก็คือโดนคำสาปแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เวลาใช้เวทมนต์แล้วมันแบบ ไม่ได้ผลน่ะ ที่มันไฟไหม้บ้าง เอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ได้ปลาอะไร อ๋อ นี่ค่ะได้แล้ว Angelfish นะคะ อ่ะ เราได้ส่วนผสม2อย่างก็คือ Apple กับ Angelfish แล้ว ไอที่หายากคือ Mandrake กับ ไอ อัญมณีหรือหินอะไรสักอย่างนั่นน่ะ ทีเนี้ยคือถ้าเป็น หินนะคะ มันก็ต้องแบบ ไปขุดอะไรอย่างเงี้ยเอา ทีนี้ก็เลยลองกลับมาหาที่เมืองเวทมนต์นะคะ ว่าเราจะเจอแมนเดรกหรือว่าหินได้ไหม เพราะว่า เราลองไปหาที่เขาขายของแล้วมันแบบมันไม่มี เหมือนเขาบอกว่ามันแล้วแต่วันนะคะ แต่ว่าเราก็จะไปเช็ค ทุกวันแหละว่ามันมีไหมอะไรอย่างงี้นะ อ่ะ ตอนนี้กำลังหาเศษหาเลยอยู่นะคะ เพราะว่าเหลือส่วนประกอบอีก2อย่างนะคะ หาไม่เจอเลยอ่ะทุกคน มันมีแต่แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็คือหาทั่ว เมืองเวทมนต์แล้วนะคะ แต่ว่าไม่เจอ อ่ะ ไม่เป็นไรหาต่อไป แล้วเราก็ไปเห็นอะไรแวบๆตรงนั้นนะคะ เราก็เฮ้ยอะไรอะ ทุกคนมันคือแมนเดรก โอ้ยเจอแล้วอะ คือแบบ เก็บมาเก็บเดี๋ยวนี้ อัญญามาเก็บได้แมนเดรกละ อัญญาก็คือไปเก็บไอ้ดิน เหนียวมาได้ แล้วก็ปั้นเล่นอยู่อย่างนั้นแหละ ฉันแบบ เซ็งมาก ก็คือได้มาจากตกปลาหรือขุด ดินอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ไอ้ช่วงที่แบบกำลังหาของอะ เราก็ติดเล่นปั้นดินเหนียวเฉย งงมาก ตอนนี้เธออยู่ไหน เธอเดินมาเร็วๆ มาแล้วค่ะ เก็บไปค่ะ เออ ทีนี้เราเหลืออีกแค่อย่างเดียวนะคะ ก็คืออะไรอ่ะ คริทรีน หรืออะไรสักอย่าง จำชื่อมันไม่ได้อ่ะทุกคน นั่นแหละ มันเป็นเหมือนหินอัญมณีอะไรสักอย่างอ่ะ ก็พยายามดูว่าแบบมีอะไรให้ขุดไหม ที่เมืองเวทมนต์ อ่ะ เฮ้ย ตรงนั้นไง ตรงนั้น ลองไปขุดดู ก็ไม่ได้นะคะ มันไม่ใช่ ซิไตรนะคะ ซิไตร เป็นพลอยอะ แค่นี้เราเหลือไอ้พลอยเนี่ยหนึ่ง
Ah, Casanaro.
แค่อย่างเดียว ก็เลยอะลองแวะมา ดูร้านค้าว่ามันจะมีไหมอะไรอย่างนี้ เดินเร็วๆจ้ะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะซื้อไม้กายสิทธิ์กับไม้กวาดดีไหม แต่ว่าไม่เอาดีกว่า เพราะว่าเรา เหมือนบอกว่าแบบไม่มีไม้กายสิทธิ์มันก็เสกได้ธรรมดา แต่ว่าเราเห็นเจ้าสำนักเขาใช้ไม้กายสิทธิ์กันหมดเลยอะ ก็แบบเออไม่เป็นไร ยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อ เก็บไว้ก่อน มันไม่มีอ่ะทุกคน ลองมาดูในส่วนผสมใส่ ขาดอย่างเดียวเท่านั้น คือมันใช้อย่างละอันเท่านั้นนะคะทุกคนในการทำน้ำยานี้
Pesanu?
ก็ ไม่มี มีน้ำยาขายแต่ไม่ใช่น้ำยาที่เราต้องการ เราต้องการ Curse Cleansing
Oskina.
อ่ะ ไม่เป็นไร เรา หาใหม่ เหลืออีกแค่อย่างเดียวเอง โอ้ แล้วคือไอแซคก็โทรมาชวนไปเดท ก็เลยต้องไปเดทกับผู้ชายก่อนนะคะ ระหว่างหาของก็พักไปก่อนนะคะ ก็มาเดทแบบว่า หาดทรายชายเล แล้วก็ยืนอยู่อย่างนี้ไม่ไปไหนนะคะ คุยกันแบบว่ากระหนุ่งกระหนิ่งเวอร์ นี่มีนวดให้กันด้วย โอ้ย อัญญาเธอเป็นผู้หญิงนะ นี่ค่ะ จนแบบเต็มหลอดทั้งหลอดมิตรภาพทั้งหลอดความรักนะคะ ก็คือใจคอมันจะยืนคุยกันอย่างเดียวเลยใช่ไหม วิเจนี่โผล่มาได้ไง ไม่มันแบบเขาไม่ได้เดินมาด้วยนะ <laughs> มันเหมือนแวบมา นวดอีกแล้ว เธอเป็นหมอนวดหรอหรือยังไง ใจคอคุยกันอย่างเดียวจริงๆอ่ะทุกคน นี่ เดทเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็คิดขึ้นได้ว่าเราลองไปดูแกลเลอรี่ไหม แล้วมันก็มีจริงๆด้วยไอตัว ซีไตรนะคะ เราก็เลยเอาซื้อมาเลยนะคะ เรียบร้อยไม่ต้องหาแล้ว มาปรุงยาได้เลย
Umza.
สีน้ำยามันแบบไม่ค่อยน่ากินเลยอะ
Ah. Mm-hmm.
<laughs> เราลุ้นมากว่าจะทำสำเร็จไหม
Obertum Yellow.
แล้วมันเป็นสีดำด้วยนะ ลายเวท มันจะได้ไหมคะเนี่ยทุกคน
Ooh. Omza Vesperes!
เอ้ย
Ba.
นี่ ได้แล้วค่ะทุกคน กินเลย
Oh.
Curse Cleansing ล้างคำสาปได้ไหม
<sighs>
มันขึ้นว่าเหมือนจะได้แล้วนะ แต่ว่าเราจะเช็คตรง หนังสือดู ว่าหนังสือมันหายไหม นี่หนังสือหายไปแล้ว ล้างคำสาปได้เรียบร้อยเก่งมาก เสร็จแล้วก็มาขายของต่อ เราได้มีการซื้อชั้นมาใหม่นะคะ แต่เรารู้สึกว่า ชั้นอันเนี้ยมันหยิบของยากก็เลยเดี๋ยวไว้ขายอะไรเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนอีกทีนึงนะคะ
Tisana Snavy. Dag. Yobaru.
ก็คือแบบไอ ของพวกเนี้ยส่วนใหญ่เป็นของที่ตกปลาแล้วมันตกมาได้นะคะ
Kipalu Omazat.
ก็เลยเอามาวางขาย
Nubish Nero.
แต่ว่า ราคาได้แบบราคาน้อยมากเลยอะแต่ก็แบบขายไปเถอะ
Brinia
มันได้เยอะกว่าแบบเวลาเราขายจาก
Yenka Vamu.
ใน Inventory อะค่ะ
Malade.
Obisha Robo. Griha. Slabuna Quar. Yenny Phoebe.
Mimlek?
Stampa.
Kiarva Zarde.
โอ้ยไอริสเพื่อนรักมาอีกแล้ว
Vulyani.
Ah,
Bra.
อยู่ดีตัวก็ดำอีกแล้วว่ะทุกคน ก็เลยแบบอ่ะล้างตัวซะหน่อย
Oh.
นี่เราได้เปลี่ยนเป็นแบบโต๊ะแบบนี้แทนนะคะ
Dag Dag.
ซึ่งมันวางง่ายขึ้น แล้วมันก็จัดการ ของง่ายขึ้นนะคะ
Yomba hey.
เราก็จะเนี่ยเป็นของที่กิตกปลามาได้ทั้งหมด แล้วก็มีแกะสลักอยู่2อัน
Yeshla. Ah.
ขายไม่ค่อยได้เลย คือแบบ อันนี้เปิดร้านมาประมาณ 2-3 รอบแล้วนะคะ ก็ยังขายไม่หมด
Kinnikim. Almost.
ตอนแรกคือเราก็ไม่รู้ว่าแบบมันต้อง ขายยังไง แต่สุดท้ายก็รู้แล้วก็เหมือนเราต้องไปคุยเรื่อยๆแบบเกี่ยวกับการขายอะค่ะ จนหลอดสีฟ้าของเขาเต็มนะคะ ตอนนี้เราเหลืออีกแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะ เราก็ จะหมดแล้วอ่ะ มีคนมา grounding เหมือนเราด้วยเหรอเนี่ย
Yes.
ซื้อไหมหนูลูก
Hakyoin Limla?
อย่าลืมค่ะ target เราคือเด็กนะคะ
Kibaya!
<laughs> ลูกค้าของเราคือเด็ก
Dushal? Tripnathenib.
ซื้อไหมอันเดียวเองหนู เอาหินไปเล่นที่บ้าน
Shimre, Lons of Sarde,
เนี่ยค่ะ เราก็ต้องแบบกดเกี่ยวกับ ขายปีกรัวๆนะคะ
Koba Sheshere, Zagluna Tweebs.
Exenoy Zontz?
Uh-huh.
ซื้อไหมลูก
Wasusa!
ซื้อหน่อยเนี่ ย
Davishi Slekum?
มันก็จะมีหลอดสีฟ้าขึ้นนะคะ ก็คือแบบถ้าหลอดเต็มก็คือซื้อแน่นอน
Kankuya! Exenoy Zontz?
Yeah.
แต่บางก็มีที่แบบบางทีหลอดไม่เต็มแต่ก็ซื้อก็คือก็งงเหมือนกัน
Wasusa! Bakel Dafuni.
แต่ว่า
Ponky Steed.
ช่วงนี้ขายไม่ได้เลยก็เลยต้องบิวลูกค้าซะหน่อย
Gotha. Musao!
ใกล้แล้วใกล้แล้ว มาลูกมา
Donkufu Arabao!
เอาหินกลับไปฝากพ่อนะ
Black. Parsagap.
Siba? Karoo?
ใกล้แล้วใกล้เต็มแล้ว
Oh.
Do. Yali?
Robi.
Bar.
Sibuna Torba Thabi.
ไปค่ะลูกไปซื้อได้แล้ว
Harshin.
ได้โปรด
Oh, Jarbin Decor.
อยากกลับบ้านแล้ว ตอนนี้คือจากการขายของไปนะคะ เราได้กำไร 6,800 นะคะ แล้วมันก็จะบวกกับพวกเงินที่เหลือในร้านอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มีเงินในที่ร้านประมาณ 15,000 นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ
Befete Felka.
เอาเงินมาใส่ไว้ที่ เงินที่เราใช้นะคะ เงินร้านเราจะเหลือไว้แค่ไม่เท่าไหร่เหมือนเดิม
Dag. Pushart.
Tabi Funa.
Luisa Anzuna.
ป่าขายให้เสร็จจะได้กลับ
Mabroya.
บ้านสักที
Yasa. Uh-huh.
Vips Wabitabe.
Uh-huh.
Tharb Bene.
Murbish
Tabade.
Yeah.
Logaro.
ไปหยิบเลยค่ะ
Ah.
ซึ่งเดินไปหยิบแบบต้องอ้อมไอเนี่ยเคาน์เตอร์อะงงมาก
Najelna
โอเค
Orobi.
เย้ ขายหมดแล้ว
Sine Klonks, Lanaka. Garabi Bro.
เก็บของ
Batsi Yibo.
ปิดร้าน
Nabara.
อุ๊ย คุณแฟนมารับกลับบ้านด้วยแหละทุกคน น่ารักจริงจริง ค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็กลับมาสร้างของเอาไปขายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฝึกเวทมนต์อะไรอย่างนี้ไปด้วยนะคะ ก็คือตอนนี้ เวทมนต์ของ อัญญาเนี่ยก็คือระดับสูงสุดแล้วนะ แต่เราอะไม่ชอบบ่อน้ำอันนี้ คือมันตกปลาก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เราก็เลย จะเปลี่ยนนะคะ เราจะขยายเป็นห้องนอนแทน น้ำก็ลบไปได้ ก็คือหาวิธีลบนานอยู่ สรุปว่าคือต้องปูทับนะคะทุกคน พวกเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นใน Inventory อันนั้นจะเป็นแบบที่เราจะเอาไปขายนะคะ แล้วก็จะปรับปรุง บ้านขยายบ้านนิดนึง หดขยาย <laughs> คือเราอยากให้น้องได้นอนเตียงแบบที่มันเป็นเตียง2คนอะเตียงแบบ king size queen size อะไรอย่างงี้ 5-6 ฟุต เราก็เลยแบบว่า พยายามขยายห้อง แต่ว่ามันขยายแบบ ได้สุดแค่นี้อะ แล้วก็ สุดท้ายก็คือวางเตียงแบบ feel แบบมันก็นอนได้คนเดียวอยู่ดี ประเด็นก็คืออยาก มาจูจีกับแฟน แต่ว่าปรากฏว่า เตียงก็ยังคง พื้นที่ไม่พอ <laughs> ยังไงก็วางแบบนอน2คนไม่ได้ ก็ต้องนอนคนเดียวนะคะ พยายามย้ายให้แล้วแต่มันไม่ได้จริงๆอะลูก หนูก็ กุกกิ๊กใน ฝักบัว shower ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ เวทมนต์ ถึงระดับสูงสุดแล้วนะ เราก็คือเรียนเวทมนต์ practical ครบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ที่ยังขาดก็จะเป็นตัว potion จะเหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่ได้เรียน เราก็เลยมาหาเจ้าสำนักเหมือนเดิมค่ะ มาเรียนกับเขานะคะ เพราะว่าการคุยกับเจ้าสำนักค่ะ ขอเรื่องเกี่ยวกับ potion นะคะ การปรุงยามันจะได้เร็วกว่า นี่เห็นไหมครบละ ครบเร็วกว่าไปแบบฝึกปรุงยาเอง อ่ะ แล้วก็มาที่ร้านนะคะ แล้วก็มาขายของเหมือนเดิมนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ เราจะทำมาแค่อย่างละชิ้นนะคะ สำหรับของแกะสลักแล้วเราก็จะให้น้อง ใช้เวทมนต์ copy แทนนะคะ ก็จะแบบมันก็จะช่วยลดต้นทุนไปได้นิดนึง เพราะว่า เวลาทำของพวกนี้ทุกอย่างมันมีต้นทุนเนาะ แต่ถ้าเราแบบใช้เวทมนต์ปุ๊บ ต้นทุนก็คือเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ใช้เวทมนต์ไปค่ะ แต่ว่าเราต้องคอยคุมให้ดีนะคะ ไม่ให้ระดับเวทมนต์เนี่ยมันอยู่สูง ถ้าระดับเวทมนต์มันอยู่สูงมันก็จะแบบทำให้ ติด curse เป็นคำสาปได้อีกนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้สูตรโกงด้วยก็คือเป็นแบบ เติมเต็มความต้องการต่างๆให้น้องไปนะคะ จะได้แบบว่าขายไปยาวๆ แล้วก็ช่วยเรื่องของเวทมนต์ด้วยนะคะ ก็มีปลาเราลองขายปลาที่ตกมานะคะ ประมาณแบบ3ตัว อ่ะ เปิดร้านได้ อุ๊ย ลุงโอลิเวอร์มาแล้ว ตอนแรกอะมากัน โอ้ ที่ยังมาไม่ครบคือลุงโอลิเวอร์กับอีพ่อเนาะ อีพ่อจูเลียน แต่ตอนนี้ลุงมาแล้ว อีพ่อยังไม่เคยมา ส่วนคนอื่นมากันหลายรอบละ ช้อปปิ้งเก่ง เนี่ยค่ะ เราก็ต้องมา อุ๊ย โอ้ย มีคนตายในร้านอีกแล้วว่ะทุกคน แล้วคือแบบ ศพที่4แล้วเป๊ะ ศพที่4แล้ว เอาอีกแล้วโหล แล้วคือรอบเนี้ยมันไม่มีให้เลือกแบบปลดปล่อยวิญญาณอ่ะ คือทำอะไรไม่ได้เลย คือแบบ เฮ้ย เราก็เลยแบบว่า เดี๋ยวเราจะย้ายโกดนี้ไป ข้างนอกร้านนะคะ เพราะว่า <laughs> เราไม่โอเคเลยนะคะ ทำไมต้องมาตุยบ้าน คือตุยเราก็แบบทำปลดปล่อยแล้วก็ทำลายไม่ได้ด้วยอ่ะ ก็เลยแบบ อ่ะ วางไว้ตรงนั้นก่อน เศร้าแท้ 4ศพละร้านนี้ นี่ค่ะ ขายไป ใกล้หมดแล้ว คุณแม่แวะมาอีกแล้วนะเนี่ย แล้วคือทุกคนไม่รู้เป็นไรชอบไปคุยกันในห้องน้ำ เราได้ย้ายหลุมศพนะคะ ไปนอกร้านแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ไกลๆหน่อย เดี๋ยว ขายก่อนนะคะ ขอขายของก่อน แต่ว่าลูกค้าที่มาซื้อส่วนใหญ่ก็ชอบเป็นแบบ เป็น elder เป็นคนแก่อะนี่หรือเปล่าเป็นเหตุผล นี่นะคะ เราเริ่มมีเงินนะคะ เราก็เลยปรับปรุงร้านค่ะ ให้ดูแบบสวยงามมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่คืออันนี้เราสร้างเองนะทุกคน แบบสร้างเองทั้งหมด นั่นเราหลุมศพไว้ตรงมุมนู้นเลยนะคะ <laughs> มันทำอะไรไม่ได้อะ คือแบบไม่โอเค นี่ค่ะ ร้านใหม่ เอาขโมย กลับบ้านมาก็เจอขโมยอีกแล้ว เฮ้ย ไม่เข็ดใช่ไหม แกไม่เข็ดหรอ นี่เจอเข้าไป
Nusa.
skill handiness level 9 แล้วก็ level 10 ทุกคน ไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็มา build skill การวาดรูปให้เต็ม 10 เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ skill ที่เต็ม ที่ต้องใช้ในงานก็เต็มหมดแล้วนะคะ แล้วก็เลยแอบแวะมาหาคุณแฟนซะหน่อยมาเดทกันนะคะ เราต้อง balance life นะคะ มีเวลาทำงานเราก็มีเวลาแบบเติมความหวานบ้างนะคะ เดี๋ยวแฟนจะแบบ ไม่รัก รักเราน้อยลง แต่วันนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เลยนะคะ คุยอย่างเดียว ก็แบบว่าเปลี่ยนสถานที่เดทตลอดนะ ถ้าเป็นแบบ คือไอแซคเป็นคนชวนนะคะ มาแต่ละที่คือแบบไม่เคยมาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กลับมาขายของต่อ อันนี้เหมือนเดิมค่ะ ใช้เวทมนต์ในการ Copy รูปแกะสลักนะคะ แล้วก็แต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ล่ะ มัน Copy ไม่ได้นะคะ รูปก็ Copy ไม่ได้ ตอนแรกเราขายไปนานมากเลยนะคะ ทุกคน เราก็แบบ จ้าง ลองจ้างลูกจ้างมา หนึ่งในนั้นมีคุณลุงโอลิเวอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ เหมือนแบบ คุณลุง หลังๆก็คือมันแบบ ให้งานไม่ได้ กดให้งานคุณลุงไม่ได้แล้ว ก็ไม่รู้คุณลุงทำอะไรอะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนอีกคนนึงก็แบบเดี๋ยวก็แอบอู้อะไรอย่างงี้นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่า โอ้ย หรือว่าเปลี่ยนชุดใหม่ไหมอะไรอย่างงี้ หมายถึงว่าเปลี่ยนลูกจ้างเซตใหม่ดู แต่ตอนนี้ก็ยังให้โอกาสเขาอยู่นะคะ ก็ทยอยขายไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราทำไว้เยอะมาก เฮ้ย มีคนตายอีกแล้ว ศพที่5แล้วค่ะ คุณพี่ แต่โชคดีที่ปลดปล่อยวิญญาณและทำลายได้นะคะ สำหรับศพนี้ อยากจะร้องไห้ มันมีแค่ศพนั้นอะที่มันแบบทำลายไม่ได้อะทำยังไงมันก็ทำลายไม่ได้แบบไม่รู้ทำยังไง เรียบร้อย แล้วเราก็เปลี่ยนชุดใหม่ค่ะ หมายถึงเปลี่ยนพนักงานเป็นชุดใหม่ มาถึงก็ grounding เลยนะคะ วิคุณพ่อจูเลียนมาหาเราแล้วนะ มาซื้อไหมล่ะ เพราะว่าคุณพ่อส่วนใหญ่เขา ตอนไปหาคุณแม่โอลิฟเขาก็แบบไม่เคยซื้อเลยนะคะ รอบนี้คุณพ่อจะซื้อไหมคะ ลุ้นมากค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ไอแซคเหมือนคุณพ่อก็คือ มาขอสาวตอนเขาทำงานเหมือนกันเป๊ะ คือตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขามั่นน่าจะมั่นกันแล้วนะ มันจะมีฉากที่ไอแซคมาขอที่ตอนที่แบบว่า อัญญากำลังขายของอยู่นะคะ แต่ว่ามันอาจจะโดนตัดไปนะ ตอนนี้เรามาลุ้นอีพ่อกันค่ะว่าเขาจะซื้อไหม นี่ก็คุยกับพนักงานอยู่นะคะ ซื้อไหมคะคุณพ่อ เราเพิ่งเอารูปมาติดนะ เพราะว่าเราลืม ว่าเราวาดรูปมาขายด้วย วิพ่อซื้ออะทุกคน เป็นบุญมาก สรุปบ้านนี้เป็นลูกค้าเราหมดทุกบ้าน แล้วเราก็แบบ รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะขายเองดีกว่าไม่จ้างแล้ว เพราะว่าพอเหมือนเราเปิดร้านนานมากๆมันเขาจะแบบไม่ยอมอยู่ทำงานให้เราอะค่ะ อันนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะ ทำงานด้วยไปเดทบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ นวดให้กันอีกแล้ว คือชอบนวดให้ผู้ชายเหรอ อัญญา คือแบบว่า ถ้ามันไม่ได้เจอกันนานๆนะคะ ความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยมันจะลดลงเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบหาเวลามาบ้าง เอ้า ทุกคนศพที่6 อะไรเนี่ย แต่ดีนะศพนี้ก็เคลียร์ได้ แต่ไอ้ศพนั้นน่ะ ติดอยู่อย่างนั้นแหละจะบ้า นี่เราก็ทำงานทั้งวันทั้งคืนทำไปหลายวันเลยนะคะ กว่าจะขายหมด เพราะว่า แล้วเราก็ไม่ได้จ้างลูกจ้างเราด้วยนะ เพราะว่าแบบอย่างที่บอกว่าเขาแบบ จะบ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราขายเองคนเดียวสบายใจแล้วค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนตอนต่อไปจะเป็นยังไงรบกวนติดตาม ชมกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ